เราอยู่กันที่บูธของ Deepal นะครับ ได้เห็นราคาเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วกับ Deepal E07 รถยนต์ SUV ที่สามารถแปลงร่างเป็นรถ Activity ที่สามารถเปิดท้ายได้เต็มที่เลยนะ ฟังก์ชันนี้นะครับไม่มีในรถ SUV อื่น ๆ ที่สามารถทำได้มาก่อน ถือว่าเป็นจุดเด่นภาพลักษณ์ของคันนี้เลยทีเดียวครับ สำหรับ Deepal E07 มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นครับ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Rear Wheel Drive นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.699 ล้านบาทนะครับ แต่ว่า Early Bird นั้นราคาจะอยู่ที่ 1.599 นะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดครับคือรุ่น All Wheel Drive นะครับ ตัวนี้เองมาพร้อมพละกำลัง 2 มอเตอร์ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ช่วงล่างแบบถุงลม ราคาปกติจะอยู่ที่ 2.09 ล้านบาทครับ แต่ถ้าเป็น Early Bird ตอนนี้จะอยู่ที่ 1.99 ล้านบาทนะครับ ผมพาทุกคนมาพรีวิวสั้นๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากทุกคนอยากจะดูคลิปเต็มที่ผมไปทดลองขับพรีวิวภายนอกภายในเล่นซอฟต์แวร์ต่างๆ Infotainment ของรถยนต์คันนี้ คุณสามารถไปตามรับชมได้ ผมแนบคลิปไว้ให้อยู่ใต้คลิปนี้ทำไว้ให้ดูเลยครับ 40 นาทีตามไปดูกันจุกๆ แต่ว่าพาดูพรีวิวกันแบบรวดเร็วว่าทำไมรถยนต์คันนี้ถึงมีความเป็นเอกลักษณ์ถึงน่าสนใจด้วยความที่รถยนต์ SUV อย่างที่พวกเราเคยเห็นกันนะฮะ อย่างมากเลยถ้าสมมุติว่าเป็นรูปทรงแบบนี้ ฝาท้ายเขาจะเปิดได้ฝาท้ายจะเปิดใส่ของทำอะไรได้ปกติ แต่ว่าฝาท้ายของคันนี้แปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งมิติตัวรถของเขานะครับความยาวอยู่ที่ 5,045 มิลลิเมตรความกว้าง 1,996 มิลลิเมตรและความสูง 1,695 มิลลิเมตรครับระยะฐานล้อยาวมากครับอยู่ที่ 3,120 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ความสูงใต้ท้องรถครับอยู่ที่ 183 มิลลิเมตรนะครับ คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ จะเห็นภายในเป็นแบบสีดำแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น All Wheel Drive ภายในจะเป็นสีส้มครับ แยกกันอย่างชัดเจน รุ่นที่เป็นเริ่มต้นจะใช้ช่วงล่างแบบสปริงครับ แต่ว่าช่วงล่างถุงลมนั้นจะมีอยู่ในเฉพาะ All Wheel Drive เท่านั้น ช่วงล่างของระบบถุงลมในรุ่น All Wheel Drive นะเขาจะสามารถต่ำลงก็ได้นะครับ ขึ้นสูงก็ได้ประมาณนี้ล้อให้มา 21 นิ้วสวยงามเลยทีเดียวนะ ขนาดใหญ่ด้วย ยางใช้ Michelin Pilot Sport SUV อ่ะผมพาทุกคนมาดูความแตกต่างกันสักนิดนึง โดยเฉพาะในเรื่องของด้านหลังนะครับที่บอกว่าเฮ้ยรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ทำไมถึงมีความแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนาะก่อนจะด้านหลังเดี๋ยวผมพาดูตรงพอร์ตชาร์จตรงนี้นิดนึงเขามาพร้อมแบตเตอรี่สถาปัตยกรรมแบบ 800 โวลต์นะครับ ซึ่งทำให้สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว กระแสที่สามารถรองรับพละกำลังไฟในการชาร์จได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ โอเค คราวนี้มาดูไฮไลท์ซึ่งอยู่บริเวณด้านท้ายตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ด้านท้ายของเขานะครับลาบลงมาแบบนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของความรั่วลมคันนี้ได้ค่า CD ก็ค่อนข้างต่ำครับอยู่ที่ 0.237 เท่านั้นนะครับและที่สำคัญครับอยู่ที่บริเวณโซนนี้ครับฝาท้ายของเขานะครับเป็นแบบนี้เป็นกระจกด้านหลัง แล้วก็มีฝาท้ายแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำได้เพิ่มเติมนะครับคือตรงนี้ถ้าคุณมาดู ตามคลิปนี้แล้วคุณอยากจะมาดูคันจริงนะครับให้ใช้งานอย่างนี้นะด้านหลังเขาจะมีที่ปุ่มกดให้อยู่บริเวณด้านตรงนี้นะครับนี่ตรงป้ายทะเบียนตรงเลข7ตรงนี้นะครับกดทีหนึ่งครับถ้าเรากดทีเดียวครับตัวกระจกตรงนี้ครับจะลดลงไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นที่ปิดนะครับคือหลังคากระจกตรงนี้ครับจะถูกดันขึ้นไปครับดันขึ้นไปนี่แต่ว่ากระบะท้ายหรือว่าตอนท้ายตรงนี้ยังคงเปิดอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถ control หรือว่าควบคุมจากบริเวณโซนนี้ได้แต่ก่อนอื่นครับผมพาทำอย่างนี้อีกทีนึงคือปุ่มด้านล่างอ่ะกด1ครั้งอ่ะเขาก็จะทำแบบนี้ขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าเรากดค้างนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดทั้งหมดให้เดี๋ยวผมพาทำให้ดูว่าเป็นยังไง เนี่ยผมลองกดค้างนะครับเรากดค้างไว้ นี่พอกดค้างไว้อย่างนี้ครับเสร็จปุ๊บเนี่ยฝาท้ายจะเปิดออกมาด้วยแล้วก็หลังคาที่อยู่ด้านบนครับก็จะถูกเลื่อนออกไปด้วยเช่นกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็จะแปลงจาก เหมือนด้านท้ายธรรมดาให้กลายเป็น พื้นที่ของ SUV นะครับก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระพื้นที่ใช้สอยได้เพิ่มเติมตัวนี้เขาเป็นอุปกรณ์เสริมนะคือคันนี้เขาพยายาม set up ให้ดูว่ารถยนต์คันนี้สามารถเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมได้นะครับยกตัวอย่างตัวนี้เขาก็จะมีถาดนะครับที่ติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ได้นี่เห็นไหมก็จะใช้เป็นแบบนี้ได้เลยเป็นชุดตกแต่งเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคัน original เขาพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งคุณสามารถขึ้นไปใช้งานได้เลยแล้วก็ถ้าหากถามเรื่องของการรองรับน้ำหนักนะครับบริเวณโซนนี้นะครับคุณสามารถ บรรทุกของได้นะครับถ้าหากว่ารถจอดนิ่งๆนะครับจะรองรับน้ำหนักสูงสุดที่600กิโลกรัมแต่ถ้าหากว่ารถทำการเคลื่อนที่นะครับเขาจะสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่300กิโลกรัมนะครับคราวนี้มีคนสงสัยนะครับถ้าหากว่าเราจะ ปิด แล้ว ตัวกระจกเขาจะ เลื่อนขึ้นมาหรือว่าเขาจะปิดลงมาเงี้ยมันจะมีการป้องกันการหนีบไหมผมลองปิดอันนี้มาให้ทุกคนดูนะนี่ผมจะเลื่อนตรงนี้มาให้นะครับเพื่อที่จะให้เขาปิด นี่อันนี้หลังคากำลังเลื่อนลงมานะฮะเราดูซิว่าเขาจะ หนีบมือเราไหมโอ้ย เนี่ยผมก็ดันไว้อย่างนี้ก็จะมีการเลื่อนกลับไปนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้มีป้องกันการหนีบแล้วเดี๋ยวดูบริเวณโซนนี้ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราเห็นกระจกตรงนี้เนาะนี่ที่ขึ้นมา แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ปึ๊บ นี่ปึ๊บนี่ครับก็จะมีระบบป้องกันการหนีบด้วยเช่นเดียวกันนะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ทุกคนไว้ดูก่อน เพื่อให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้ให้ดูจากทะลุที่อยู่ตรงนี้นะนี่เป็นพื้นที่ที่จะแบ่งตอนนี้เขาแบ่งระหว่างกระบะท้ายกับโซนข้างในใช่ไหมแต่ว่าทั้งนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมมาตรงนี้ผมสามารถที่จะดึงเบาะเพื่อให้พับลงได้นะครับซึ่งจะดึงเบาะทั้งสองฝั่ง ของผู้นั่งภายใน นะครับเพื่อที่จะพับ เราพับเบาะข้างในแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางด้านหลัง มันจะมีปุ่มให้เรากดกระจกลงเรากดกระจกลงแบบนี้ก่อนนะครับ กระจกก็จะถูกเปิดออกมา มันก็จะทะลุได้ แล้วเราสามารถดึงเชือกที่อยู่บนต้นนี้ครับ ดึงปุ๊บเขาก็จะพับมาให้แบบนี้ เราก็จะสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ครับขนสัมภาระได้ ปูเตียงนอนได้นะครับ เปิด camp mode ตรงนี้ก็ใช้ ทำ activity อะไรต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะทำให้ 2 ช่องระหว่างบริเวณด้านท้ายกับโซนกลางนี้สามารถลิงก์เข้าหากันได้ด้วยนะครับ ถ้าจะปิดกลับไปเราก็ดึงแบบนี้ขึ้นครับ นี่ดันแบบนี้ขึ้น แล้วก็กดที่คอนโซลกลางครับ แล้วก็เพื่อให้กระจกขึ้นมา แล้วเราก็ดันเบาะขึ้นไป เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ ทำให้ E07 คันนี้มีความแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นพวกชุดแต่งนะครับ คุณสามารถหาพวกเต็นท์อะไรมาใส่ใช้งานได้เลยอ่ะฟังก์ชันของรถคันนี้นอกจากสิ่งที่ผมเล่ามา ยังมีเรื่องของการปล่อย V2L ออกมาให้กับผู้ใช้งานได้ด้วยนะ คุณเสียบปลั๊กออกมาแล้วก็ปล่อยกระแสออกมานะฮะคุณจะสามารถ enjoy activity แบบนี้ได้ไปตั้งแคมปิ้งไปทำอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนรถที่ได้มากกว่าความเป็น SUV มันได้คล้ายๆ กระบะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คุณจะเปิด Open Air แบบนี้ นอนดูดาว ชิลๆสบายๆนะครับ ใต้ดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้feeling แบบนั้น ผมว่ามันก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ต้องการความแตกต่างนะครับสำหรับ Deepal E07 สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในตั้งแต่วันนี้ ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.69 ล้านบาทนะครับ ใครอยากจะมาชม ใครอยากจะมาลองสัมผัสคันจริงว่าเป็นอย่างไรมาดูวัสดุต่างๆนะครับ สามารถมาดูได้ที่งานครั้งนี้นะฮะ แล้วก็อื่นๆครับสำหรับบูธของ Changan นะครับ แบ่งเป็น Deepal เองก็จะยังคงมีรุ่นอื่นๆ ให้เราได้รับชม ไม่ว่าจะเป็น Deepal S07 Deepal L07 หรือ Lumin นะครับแม้กระทั่งฝั่งของ AVATR 11 ก็มีให้ได้รับชมเช่นเดียวกันนะครับบูธของ Changan นะครับถ้าหากว่าเราเดินเข้ามาในงาน แล้วก็เดินเข้ามาเลี้ยวขวาสุดเลยนะครับบูธ Changan จะอยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะครับแล้วอีกครั้งครับสำหรับใครอยากจะดูคลิปรีวิวที่พวกผมทำไว้แบบละเอียดแล้วมี infotainment แล้วก็อื่นๆด้วยเรื่องของการตกแต่งภายในการใช้งานอะไรต่างๆนะครับรวมถึงประสบการณ์การขับขี่สามารถไปดูได้ที่คลิปที่ผมแนบเอาไว้ให้ครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกับการอัปเดตราคาล่าสุดที่มีการเปิดราคาทางการออกมาแล้วของ Deepal E07 แล้วก็ดูฟังก์ชันพื้นฐานแล้วก็ฟังก์ชันเด่นๆ ของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ กดติดตามที่ช่อง iMoD Official ของพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆ ที่พวกเราจะทำให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ ผมต้อม iMoD ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ